TikTok Creator TikTok Shop Creator มีเพื่อนเป็นบอทช่องพัง มาจากไหนแก้ไขอย่างไร สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ มีปุ่มอะไรตรงนี้นะครับ เพื่อนๆฝากกดให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ติดตามช่องนายตุ๊กให้ด้วยนะครับ มีเพื่อนเข้ามาดูคลิปเยอะมากเลย แต่ไม่ค่อยติดตามกันฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะนะขอคนละหนึ่งติดตามนะครับด้วยใจอ่ะ มาทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าบอทเนี่ยมาจากไหน บอทส่วนใหญ่จะมาจากห้องกิจกรรมจากห้องอ่ากูรูดังๆ ที่มีการโยนกล่องเยอะๆทำไมถึงบอกว่ามีการโยนกล่องเยอะๆแล้วมีบอทเพราะว่าบอทเนี่ยมันจะมาตามเก็บกล่องนะครับ มันเป็นบอทเนาะเราสังเกตได้เลยจะมีคนมาตรงเนี้ยโอ้ยลอยตัวมาเป็นร้อยเป็นพันเลย ส่วนใหญ่จะเป็นบอทก็จะมาตามเก็บไอ้คนที่โยนกล่องก่อน แล้วก็คนที่ combo เหรียญแล้วก็คนที่จัดอันดับอยู่ข้างบน ประเด็นต่อมาคือเราเองเนี่ยก็ไปกดตามบอทด้วย เพราะบางทีบอทเนี่ยก็มาโยนเหรียญให้เรา ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้ช่องเราเนี่ยมีเพื่อนเป็นบอทเยอะ แล้วเราเลยไม่มียอดขาย ทีนี้เนี่ยบอทมันมาในรูปของตรงนี้ ตรงนี้เราต้องเข้าใจก่อน ผมถึงบอกว่าเอ้ยอย่าไปตามมาตามกลับนะ เพราะว่าคุณอาจจะมีเพื่อนเป็นบอทนะครับได้ และอาจจะมีเพื่อนที่ไม่มีไม่มีตัวตนได้ แต่นี่เราพูดเรื่องของเพื่อนที่เป็นบอท ถูกไหมครับ แล้วทีนี้ วิธีการการเช็คอะเราจะเช็คยังไงนะครับว่าเรามีเพื่อนเป็นบอทนะครับ ก็คือเวลาเราเราเช็คเนี่ยก่อนที่เราจะกดดูเนี่ยให้เราดูเลยว่าเอ้ยรูปภาพเป็นรูปคนไทยไหมเป็นรูปฝรั่งหรือเปล่าชื่อเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วกดเข้าไปดูเขาสักนิดนึงว่าเขาเนี่ยทำคลิปไหมหรือว่าตั้งเป็นส่วนตัวไหมเพราะส่วนใหญ่บอทเนี่ยจะใช้รูปดาราเป็นหลัก รูปใครก็ไม่รู้รูปฝรั่งรูปชาวต่างชาติ แล้วก็ไม่มีชื่อเป็นภาษาไทย บางคนเนี่ยตั้งชื่อเป็นภาษาไทยใช้รูปคนไทย แต่พอเราเข้าไปดูคลิปในในช่องของเขาไม่มีมีคลิปคลิปเดียว หรือสองคลิปหรือสามคลิป แล้วก็ แล้วก็อะไรต่อ แล้วก็อ่าจะมี รูปใครก็ไม่รู้ นะครับ แต่ว่าผู้ติดตามเนี่ยเป็นพันเลย พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นบอทเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะบอกว่าเนี่ยคือคือสิ่งที่เอ่อเราจะเจอบอทนะครับ มาจากตรงนี้ แล้วทีนี้วิธีแก้ไขล่ะ วิธีการแก้ไขให้เราเข้าไปดูตรงคำว่ากำลังติดตามครับ แล้วก็ผู้ติดตาม ให้เราเราไปเช็คเลยว่าเรามีรูปภาพดาราไหมที่เราไม่รู้จักเป็นพวกฝรั่งเป็นคนจีนคนไทยคนเกาหลีอะไรเงี้ยนะครับ คุณไปเช็คให้หมดเลยรูปภาพเหล่านี้โอกาสจะเป็นบอทสองก็คือเราไปเช็คชื่อครับ ชื่อเขาเป็นยังไง ชื่อเพี้ยนๆแปลกๆเนี่ยอันนี้อาจจะมีโอกาสเป็นบอทเหมือนกันนะครับ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษที่ไม่ไม่ไม่สามารถอ่านได้หรืออะไรเงี้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเอ่อ ให้ให้เราเข้าไปดูว่าเขามามีคลิปไหมเขาทำคลิปไหมถ้าคนไหนที่เขาตั้งเป็นส่วนตัว คุณไม่ต้องไปตามเขาเลย เพราะว่าคุณลงคลิปไปอ่ะเขาไม่เขาไม่เห็นคลิปคุณแน่นอนนะครับ แล้วก็คน คนพวกนี้มันจะลงคลิปแค่คลิปสองคลิปสามคลิป แล้วก็ไม่ไม่มีคลิปที่เป็นของเขาเองเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณไปเช็คได้ว่าคุณมี ถ้าเราเจอเพื่อนแบบนี้นะครับ เพื่อนๆให้เราไปกดติดยกเลิกติดตามเขานะครับ ไม่ต้องไปติดตามพวกเขานะครับ อาจจะยอดติดตามเราน้อยลงลดลงนะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าแนะนำให้เราไปกดยกเลิกติดตามเขาซะนะครับ มีเพื่อนเป็นบอทนะครับ อันนี้แหละมันจึงทำให้ช่องของคุณพัง มันพังเพราะว่าพอคุณลงคลิป มันไม่มีคนมากดใจ มันไม่มีคนมาแชร์ ไม่มีคนมาเม้น และที่สำคัญคือขายของไม่ได้ เพราะมันไม่มีตัวตนไง เห็นไหม เข้าใจผมหรือยังว่าทำไมถึงไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับไปทำกิจกรรมตามมาตามกลับ แล้วก็ไม่อยากให้ไปคอยเก็บกล่อง เพราะว่าการไปคอยเก็บกล่อง คุณได้เหรียญมา คุณอาจจะได้บอทมาด้วยนะครับ คุณไปเพิ่มเพื่อนมา คุณอาจจะได้เพื่อนเป็นบอทมาด้วย ไม่มียอดขาย เพราะฉะนั้นต้องไม่เสียใจ โอเคไหมครับ ฝากแชร์คลิปนี้นะนะครับ ถ้าใครหวังดีกับเพื่อนๆ ช่วยแชร์คลิปนี้ และติดตามช่องทุกสาระดีมีที่นี่ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ อ่ะ ใครอยากเรียนรู้นะครับ ผมมีคอร์สนะเพื่อนๆนะครับ คอร์สเรียนสร้างรายได้บนโลกออนไลน์แบบมืออาชีพนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรียนทุกอย่างเลย อยากรู้ว่ามีเรียนอะไรบ้าง คลิกใต้คลิปนี้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย